สวัสดีค่ะแฟนกีฬา volley mania ทุกคนนะคะ อยู่กับโอสิริวิไลโคชนาถค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเดินทางมาสู่สัปดาห์ที่ สิบสอง เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญค่ะเป็นสัปดาห์ที่เราจะทราบแล้วนะคะว่า สี่ ทีมในประเภททีมชายและทีมหญิงนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ final มีทีมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามไฮไลท์การแข่งขันกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่ประเภททีมหญิงนครราชสีมาคิวมินซีวีซีทีมอันดับสามค่ะที่ชนะเจ็ดแพ้สี่นัดพบกับแซลมิง อาร์ เอส ยู วี ซี ที่จบอันดับหกแน่นอนแล้วนะคะผลปรากฏว่านครราชสีมาใช้ผู้เล่นสับเปลี่ยนลงมาทำการแข่งขันค่ะนำโดยออนอุมาสิทธิรักษ์รวมทั้งสองสาวจากสหรัฐอเมริกาค่ะได้แก่อลี่คัตเวิร์ดหัวเสาและลอเรนซ์แมทธิวบอลเลวก่อนที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปอย่างขาดลอยสามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ค่ะเกมนี้ออนอุมาของนครราชสีมาและปิยวันพุทธรอดของ อาร์ เอส ยู นะคะทำแต้มสูงสุดคนละ สิบเอ็ด คะแนนทำให้นครราชสีมาชนะ แปด แพ้ สี่ มี ยี่สิบหก คะแนนจบอันดับ สาม ของเลขสอง ผ่านเข้ารอบ Finals ส่วน อาร์ เอส ยู ชนะ สาม แพ้ แปด นัดมี เก้า คะแนนค่ะจบอันดับ หก หรืออันดับบ๊วยของเลขที่สอง ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะไปต่อกันที่นครนนท์ทีมอันดับ สี่ ที่ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด นัดมี สิบสาม คะแนนพบกับขอนแก่นสตาร์วีซีทีมอันดับ ห้า ที่ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด นัดมี สิบสอง คะแนนค่ะต้องบอกว่าคู่นี้เป็นศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายของรอบ Finals ก่อนจะเป็นขอนแก่นสตาร์นะคะที่เบียดเอาชนะไปได้อย่างสนุก สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะเกมนี้สุธินาภาสังของขอนแก่นทำแต้มสูงสุด สิบเก้า คะแนนตามด้วยออนอนงสายศรีของนครนนท์ค่ะที่ทำไป สิบแปด คะแนนทำให้ขอนแก่นชนะ ห้า แพ้ เจ็ด นัดมี สิบห้า คะแนนเป็นทีมที่สี่นะคะที่ผ่านเข้าสู่รอบ final ส่วนนครนนท์ชนะ สี่ แพ้ แปด นัดมี สิบสาม คะแนนค่ะปิดท้ายกันที่บิ๊กแมตช์นะคะสุพรีมรองจ่าฝูงพบกับไดมอนด์ฟู้ดจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ทีมใดผลปรากฏว่าสาวไดมอนด์ฟู้ดที่มีนุสลาต้อมคำ ออมสินสศิภาพร วิภาวีสีทอง นาตาชาชิกิลิสจากเซอร์เบีย ถือว่า full team มากๆนะคะในการลงสนามครั้งนี้แล้วก็สู้กันได้อย่างดุเดือดค่ะก่อนที่จะเฉือนเอาชนะสุพรีมนะคะที่มีหน่องปลื้มจิตมริกากันทอง เยลิสบาซา บีหลังจากตุรกีไปแบบสนุกค่ะ สามต่อสอง เซตยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ สิบห้าต่อสิบสอง ทำให้สุพรีมเป็นฝ่ายแพ้ทั้งสองนัดให้กับไดมอนด์ฟู้ดค่ะเกมนี้ออมสินสศิภาพรตัวตบของไดมอนด์ฟู้ดโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงค่ะทำแต้มสูงสุด ยี่สิบสอง คะแนนตามด้วยปลื้มจิตของสุพรีมทำได้ ยี่สิบ คะแนน ส่งผลให้ไดมอนด์ฟู้ดชนะ สิบสอง เกมรวดมี สามสิบสอง คะแนนคว้าแชมป์ของเลกที่สองไปครอง ส่วนสุพรีมคว้ารองจ่าฝูงชนะ สิบ นัดแพ้ สอง นัดมี สามสิบสอง คะแนนค่ะข้ามไปกันที่ประเภททีมชายกันบ้างนะคะ สนุกไม่แพ้กันค่ะ เริ่มที่พิษณุโลก วี ซี ซึ่งการันตีอันดับ สาม ของเลขสองแน่นอนแล้ว พบกับปลูกปัญญาทีมอันดับ ห้า ทั้งคู่สู้กันอย่างสนุกนะคะ และเป็นพิษณุโลกค่ะ เอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ สิบหกต่อสิบสี่ เกมนี้กิติทัศน์นุวัฒน์ดีหัวเสาของพิษณุโลกทำแต้มสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ตามด้วยโมฮัมหมัดเชนจังของปลูกปัญญาทำได้ ยี่สิบ คะแนน ส่งผลให้พิษณุโลกชนะ แปด แพ้ สี่ นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนปลูกปัญญาชนะ สี่ นัดแพ้ ห้า นัดมี สิบสาม คะแนนอยู่อันดับ ห้า ต่อกันที่คู่บิ๊กแมตช์ค่ะ ระหว่างนครราชสีมาจ่าฝูงที่ชนะมา สิบเอ็ด นัดรวดพบกับไดมอนด์ฟู้ดรองจ่าฝูงที่ชนะ สิบ นัดแพ้ หนึ่ง นัด ปรากฏว่านครราชสีมาค่ะที่มีวันชัยทวิเศษกัปตันทีม กฤษดานินสวัยหัวเสาทีมชาติ และคังกันทามิล่าบีหลังจากมองโกเลียนะคะ ยังช่วยกันทำผลงานได้อย่างร้อนแรง ต้านทานผู้เล่นของไดมอนด์ฟูดที่มีเลวันโดเดอซูซ่าจากบราซิลและมิโลสลาฟกราดินาลอฟจากบัลแกเรีย โดยเอาชนะไปได้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เกมนี้คังกันทามิล่าของนครราชสีมาและเอวันโดเดอซูซ่าของไดมอนด์ฟูดทำแต้มสูงสุดเท่ากันที่ สิบหก คะแนน ทำให้นครราชสีมาคว้าชัยชนะ สิบสอง เกมรวดเป็นแชมป์เลขสองแบบไร้พ่าย มี สามสิบหก คะแนนเต็ม ส่วนไดมอนด์ฟู้ดชนะ สิบ แพ้ สอง นัด มี ยี่สิบเก้า คะแนนจบอันดับสองของเลขสองไปปิดท้ายกันที่เกาะกูดคาบาน่าทีมอันดับ สี่ ชนะ สี่ นัดแพ้ เจ็ด นัด พบกับเกษตรศาสตร์ วี ซี ทีมอันดับ หก ที่ไม่มีลุ้นเข้ารอบแล้ว ปรากฏว่าเกาะกูดคาบาน่าเล่นได้ดีกว่าเอาชนะไปได้แบบสบายมือ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เกมนี้ธนทัศน์ทวีรัตน์ตัวตบของเกาะกูดคาบาน่าทำแต้มสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ คะแนนส่งผลให้เกาะกูดคาบาน่าชนะ ห้า นัดแพ้ เจ็ด นัดมี สิบห้า คะแนนจบอันดับ สี่ ของตาราง พาคุณผู้ชมมาดูสรุป สี่ ทีมทั้งในประเภททีมหญิงและทีมชายค่ะ ที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ Finals นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรอบที่เข้มข้น และมีแต่ทีมที่เรียกว่าเขี้ยวลากดินทั้งนั้นค่ะ ไปเริ่มมาที่ สี่ ทีมในประเภททีมหญิงนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ Final ประกอบด้วย ไดมอนด์ฟู้ด สุพรีม นครราชสีมา และขอนแก่นสตาร์วีซีค่ะส่วนในประเภททีมชาย สี่ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ Final ประกอบด้วยนครราชสีมา ไดมอนด์ฟู้ด พิษณุโลก และเกาะกูดคาบาน่าค่ะ สำหรับการแข่งขันในรอบ Final ก็จะทำการแข่งขันแบบพบกันหมดอีกครั้งนะคะ โดยสัปดาห์ที่ สิบสาม จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดประจำสัปดาห์นี้นะคะ กลับมาติดตาม volley mania กันได้ใหม่ค่ะ สำหรับครั้งหน้าก็จะเข้มข้นนะคะ กับการแข่งขันในรอบ Final Four กันแล้วค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ